And I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสไปเดอร์ภูมิครับ วันนี้ก็จะมา cast เกม Minecraft นะครับ ในซีรีส์อะไรวะ เอาชีวิตรอดในเกาะเกาะหิมะนะครับ ก็ไปลุยกันเลยนะครับ กับซีรีส์เกาะหิมะนะครับ เอาชีวิตรอดในเกาะหิมะ นี่ แล้วก็เลยเล่นไปเป็น part ๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆอ๋อนี่หมานะครับ อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดไม่งั้นตาย you are dead นั่นเองนะครับ หมาเยอะนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเราต้องฆ่าแกะนะครับ เพื่อไว้ทำเตียง เอาไว้นอนคืนนี้นะครับ ไม่มีแกะนี่นอนไม่ได้เลยนะครับ นอนกับอะไรอ่ะ โอ้ยคนแกะ ครบแล้วนะครับสำหรับแกะนะครับ ขอบคุณน้องหมานะครับ ที่กัดแกะให้เรานะครับ แต่ก็สงสารแกะด้วยนะครับ ในอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านดีก็สงสารแกะ ด้านร้ายก็ขอบคุณหมานะครับผมจะมาสร้างริมน้ำนะครับ นี่ โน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 ออยออยออย part ที่แล้วผม cast ไปแล้วนะครับ มันเสียนะครับ ไฟล์เสียก็ขออภัยจริงนะครับ โอ้โห มันแช่ได้ไงเนี่ย ในน้ำแข็ง มันแช่ได้ไงอ่ะ คิดได้ไงอ่ะ แช่ในน้ำแข็ง นี่ บางทีเราอาจจะไม่อยู่ในหิมะก็ได้นะครับ แต่ชื่อซีรีส์ก็คือเอาชีวิตรอดในเกาะน้ำแข็งนะครับ อาจจะไปผจญภัยที่อื่นก็ได้เนอะมีอยู่นะครับ ผมจะอยู่ในหิมะก่อนนะครับ นี่ตัดไม้เลย ตัดไม้ทำลายป่า ตำรวจไม่มีไม่ต้องกลัว ขอประทานโทษนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ สร้างบ้านสร้างบ้าน นี่ ไป ตัดแค่นี้พอที่เหลือ เพาะพันธุ์เอาเอง ตรงอยู่ริมน้ำนะ ผมจะอยู่ริมน้ำ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมจะวางกล่องวางอะไรตรงนี้เลยนะครับ ใส่ของไว้ก่อน นี่ใส่ไม้อะไร เดี๋ยวจะเริ่มต่อบ้านแล้วนะครับ โอ้โห my god เริ่มต่อบ้านก็เริ่มทันทีนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขาดไปอย่างนึงครับ มันต้องใช้จริงๆครับ จำเป็นมาก อ้าวทิ้งทำไมเนี่ย นี่นะครับทำแบบนี้ นี่นี่ ทุบ เคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบนั่นเองครับไม่เรียบนี้ ผมจะสร้างแบบไม่สวยนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยครับเอาอยู่รอดก็พอแล้วนะ หรือจะอยู่ในถ้ำก็ได้นะครับ นี่ เอาน้ำแข็งลื่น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  นี่ นี่ นี่ประตูบ้านจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนด้านหลังนี้เราจะใช้ประหยัดหน่อยนะครับ โดยการเอาดินมาแทนนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังปิดไปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเรายังมีอีกหลาย part ที่จะต้องเล่นนะครับ ว่าพวกเราก็ต้องมาขยายบ้านอยู่ดีนะครับ ให้มันดีหรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ นี่ อ่ะอ่ะ อ้าวอะไรกันแน่เนี่ย บ้านประทังชีวิตอือ นี่ นี่ โอ้ my god เริ่มได้รูปร่างบ้านนะครับ บ้านไม่มีรูปร่างนี่ก็คือ ใช้ไม่ได้นะครับมันต้องมีรูปร่างด้วยนะครับ นี่ เอาเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับปิดประตูปิดหัวก่อน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเสียงเริ่มมาแล้วปิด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 เตา โอ้โห บ้านเพิ่งเริ่มต้นนะครับอย่าสนใจอะไรนะครับ เพิ่งเริ่มต้นนะครับเมื่อกี้นี่เองนะครับ เอาทุบ ทุบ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  ได้เนี่ยมันต้องทนกันนะครับ ทำไงได้ เกมนี้ไม่ใช่พระเจ้านะจะเสกอะไรได้ ถ้าเล่นชีวิตรอดนะ ส่วนด้านล่างนี้เราจะทำเป็นเหมืองครับ เพื่อจะได้แบบ ขุดหินขุดอะไรประมาณนี้นะครับ เอาไว้ขุดหินประมาณนี้ นี่ได้แล้วนะครับที่ขุดหิน แล้วก็ขุด เหมือนเดิมนะครับ นี่ ขุด ขุด แล้วก็ขุดนะครับ ขุดอีก แล้วก็ขุด เดี๋ยวผมจะขุดไปเรื่อยๆนะครับ หรือทำอีกห้องหนึ่งก็ได้นะ แบบ ห้องในดินอะไรแบบนี้ใต้ดินอะไรทำนองนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ทุบ ทุบ ทุบ ได้ยี่สิบสามอันแล้วนะครับยี่สิบสี่แล้วนะครับ จงอย่าหยุดขุดต่อไปนะครับ โอ้ ให้ตายสิซาร่า ทำไมมันช้าอย่างนี้ นี่ ตึ๊บ ตึ๊บ ทุบ มาดูการฝีมือการเล่นของผมกันนะครับว่า วันแรกนี่จะรอดไหมนะครับ เอาหินประมาณนี้ก่อน แล้วก็เอาไม้อีกสักนิดนิดหนึ่งนะครับ อ๋อไม่ใช่ละ มันกระตุกมาก ประมาณนี้ แล้วเอาอันนี้ มาทำเป็น นี้ แล้วก็วางอีกทำเป็นขวาน สามอันนี้จำเป็นมาก นี่ จำไหมนะครับสามอันนี้จำเป็นมาก ที่จะต้องใช้ในประจำวันใน Minecraft นี่ ทีนี้ก็ หาไม้สะดวกแล้วนะครับ พานหม่องจากป่าขโมย ผู้ได้เอาชีวิตรอดในเกาะหิมะ เขาได้เอาชีวิตรอดมา หลายวันมาก แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงวันเลยนะครับ พูดซะหมดเปลือกเลยครับ พานหม่องนี่เสียหน้าเลยนะ พานหม่อง นี่ทุบ บ้านผมจะไม่มี คืนนี้เปิดพัดลมแน่นะครับอือหือใช่เลยนะเปิดพัดลมแน่ ต้นไม้แม่งไม่มีสักต้นแถวนี้ อือหือข้างบ้านก็ไม่เว้น ใจร้าย พันมองแม่งโคตรใจร้าย ข้างบ้านก็ไม่เว้น ไปหมด เพื่อให้บ้านหลังนี้เสร็จ นี่เหรอพันมอง เสร็จแน่ๆครับทีนี้ อ้าว ขนแกะอยู่ในนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะอยู่รอด หรือเปล่าหรือจะตาย You are dead เรามาดูกันนะครับ โอ้โหย มึงนี่มาเป็นปืนกลเลยนะครับ นี่ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ไฟ วางด้านนอกบ้างก็ได้ นี่แบบนี้ นี่แล้วเราก็มาทำแบบนี้กัน นี่นี่ นี่นี่ นี่แล้วก็นี้กับนี้นะครับ แล้วก็ค่อยทำกระจกกันนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำอีกก็คือ สองอย่างนะครับอีกสองอย่างที่เราต้องทำคือ นี่ เอาขนแกะตั้งด้านบน นี่ด้านล่างนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ อันนี้นะครับ นี่ แล้วก็ที่ดีที่สุดนะครับ เราต้อง เอาหินเนี่ยคราฟเตาเผานะครับในวันแรก ชิบหายแล้วพี่น้อง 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 อือ นอน โอ้ย นอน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  ตอนมืดเรากลัวตอนเช้าเราไม่กลัวนะครับ ไหน ผีหน้าไหนมาดิ แมวครับผมกลัวอือหือ อือหือ you are dead บอกคำเดียว ว่า you are dead นะ บ้านผมนี่มันจะสไตล์ไหนวะ ที่สไลด์ก็มี เมื่อคืนแม่งร้อนยิบหาย นี่คือสีหน้าจากพันหม่องนะครับ เขาได้บอกว่าร้อนยิบหายนะครับ โอ้ no พริก ทำไมเนื้อเจ้ามัน สีชมพูน่ากินมาก กินแม่งเลยนะ โอ้โหกระตุกยิ่งกว่า โอ้โห พันมองแม่ง มึงสงสัยมึงต้องไปลัก ซี พี ยู ที่แรงๆแล้วแหละ ไปลักของแอคคอร์สพี่แอคพี่คิวเลยมา ไปไปลักไป ว่าแต่ว่าพี่คิวอยู่ไหน นั่นแหละคือปัญหา อืม เดดเค เยดโดมาริโอชาร์กว้าว ไม่ใช่ละ อือให้ตายสิ ให้ตายซาร่า ทำไมมันแหลกงี้เนี่ย สงสัยอะ ต้องโหลดโปรแกรมใหม่มาใช้แล้ว ใช่ไหมซาร่าใช่อะ อ๋อภารกิจต่อไปคืออะไรอะ ตีดินใช่ไหมได้เลย ปูดินเขาเรียกว่าปูดิน นี่แหละบ้านเรา อืม เขาเรียกว่าบ้านเรานะครับ อ้าวอันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะครับ ถ้ามันพังนี่ไม่ใช่บ้านเรา ถ้ามันไม่พังนี่บ้านเรานะ พานหมองได้ได้เล่นแบบติด Minecraft มาก ทำทุกอย่างเป็นเกี่ยวกับ Minecraft อย่าให้เห็นดินเด็ดขาดนอกนั้นเห็นได้ สุดท้ายบ้านเราก็ เป็นไปตามแผน ด้านหลังนี้เราต้องเปลี่ยนจาก จากอันนั้นนะ จากดินเป็นหญ้า เอ้ยไม่ใช่ จากดินเป็นเป็นไม้นะครับ คืนหน้านี่คงนอนไม่ได้เลยยุงเต็มต้องเอาห่านฟ้ามา ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง นะครับ มึงจะแหลกเอาการไปไหนเนี่ยมึงจะโชว์ความเมพของคอมหรือไงวะ สัตว์ นี่ นี่มึงหัดทำให้เป็นประโยชน์บ้างบ้าน นี่ นี่ มีที่ให้ปลูกหรือเปล่าวะ เอาง่ายๆเลยมีที่ให้ปลูกไหม แม่งมันก็มีที่ให้ปลูกอยู่นี่หว่า เดี๋ยวขึ้นก่อน อือหือ ครั้งแรกมันยังครั้งที่สองยังมีนะ จะพอไหมวะ นี่คือ นายแดงและนายเขียว นายเขียวปลูกอ้อย แค่นี้ นายแดงปลูกนี่ปลูกโน่นปลูกนี่ปลูกนั่น ปลูกแม่งไม่หยุด ห้าอันนะครับ อือหือ จะเอาไงวะปล่อยเลยเดียว กึบกึบกึบ อีกอันนึงกึบ เยโด อ่ะ เนี่ยเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
Plan.